มีรายงานว่า DTI 1G ออกโรงแล้ว DTI 1G คือระบบจรวดหลายลำกล้องนำวิถีพัฒนาโดยฝีมือคนไทย โดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ มีขีดความสามารถสูงยิงไกล 70-150 กิโลเมตร แม่นยำด้วยระบบ GPS ใช้หัวรบได้หลากหลาย และถูกส่งมอบให้กับกองทัพบกไทย อ๋อมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนี่เป็นพระเอกอีกคนหนึ่ง่นี่
ได้มาแล้วนี มาแล้วไทยทามตบมือต้อนรับหน่อย
ปรบมือต้อนรับหน่อย อาวุธไทยทำนะครับนี่เห็นไหม
DTI 1G DTI 1G มาแล้ว พระเอกของเรามาแล้ว พระเอกของเรามาแล้ว พระเอกออกโรงแล้วจ้า3 วันมาแล้วนะจ๊ะคุณจะแบบหัดไปยิงนะหัดไปยิงว่าอะไร ลองถามชอ คืองานรบคราวนี้นะมันเป็นสิ่งซึ่งท่านทั้งหลายจะต้องตัดสินใจนะว่าจะเลือกใครนะขอบคุณมากปรบมือต้อนรับพระเอกของเราหน่อยจ้ะทุกคนกดสติกเกอร์ปรบมือหน่อยจ้ะทุกคนกดสติกเกอร์น้องน้องสองคนกด subscribe ยังจ๊ะกดติดตามยังกดแล้วใช่ไหมกดสติกเกอร์เลยลูกกดสติกเกอร์กดสติกเกอร์
นี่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 เมื่อกี้
นี่
นี่นี่
พระเอกของเรามาแล้ว พระเอกมาแล้
อ่า
วพระเอกมาแล้วโอ้ยหลายลำกล้องด้วยโอ้ย ทดลองยิง ยิง
อ๋อ
โอ้
อ๋ออ๋ออ๋อเห็นมันรัวๆเลยเออ
โห โห ได้ตั้ง70 ถึง 150 กิโลเมตรเลย โอ้โห กดไลค์ด้วยนะจ๊ะกดไลค์ด้วยนะนี่
นี่เห็นไหม
โอ้โห
กองทัพเขาก็มีการพัฒนาอะไรของเขาไปเออ
อ้าวเทงดูชาดูชาดูเทงดู ลอมดูลอมดู ลอมเห็น
พิธา อยู่ที่ไหนมาดูด้วย
อันนี้ไม่ใช่วันเด็กนะนี่ไม่ใช่งานวันเด็กนะนี่ไม่ใช่หนังนี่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 
เออ นี่นี่นี่ซ้อมยิงนี่นี่โอ้โห
มันต้องอย่างนี้นี่เอาไปเลย ออกจากบ้านกันให้หมด 100% อย่าเพิ่งสอบอะไรทั้งสิ้นไปอยู่ศูนย์พักพิงและอย่าออกมาอย่าใช้โทรศัพท์
อ่าแน่น
ตอนนี้เนี่ยเราโชว์ศักยภาพของเราแล้วนะจ๊ะไอ้ที่วันเด็กเนี่ยให้มาโชว์เนี่ยอันนั้นให้เด็กเล่น
อ่า
อันนี้ผู้ใหญ่เล่นเองจ้ะ150 150 150ถ้าจากตรงคลอง ลึกสระแก้วนี่ถึงบ่อนปอยเปตเลยนะ
โอ้สบายมาก
โอ้โห
สบายมาก
เดี๋ยวนี่ดูเดี๋ยวเสียงร้องไห้จากบ้านนักการเมืองดังระงม
อืม
เสียงร้องไห้จะดังระงมเลย
ถอนหุ้นไม่ทันแล้วตอนนี้
ไม่ทานไม่ทานไม่ทาน
<laughs> อ่านี่
นี่ขนกันมาแล้วจ้าโอ้นี่นี่นี่จังหวะมันเป็นอย่างนี้ ใส่ลูกปืนใส่เข้าไป
นี่เอาใส่เข้าไปในลำกล้อง
เลยเขียนไปด้วยนะ FC แนวหน้า เขียนไปด้วยนะลูกกระสุนถัดไปให้เห็นด้วยว่า FC แนวหน้านะจ๊ะ แล้วเขามี GPS ด้วยนะ
ใช่ใช่มันจะแม่นยำไม่สเปะสปะเหมือนไอ้
ก็คือว่าถ้าฉันจะยิงปอยเปต
BM 21อ่ะ
BM 20ก็แม่นแก่คนยิงมันไม่แม่น
เออ
มันแม่น
เมื่อกี้มีคนถามว่ามันยิงตั้งเยอะแยะไปตกส่วนใหญ่ไปตกที่นา มันจะมีบางส่วนที่หมายถึงไอ้ของเขมรนะไอ้ BM 21อ่ะยิงรัวๆขู่ไปงั้นแต่ตกที่นาซะเยอะ
ใช่ใช่ใช่ขอบคุณนะคะ คือฉันรู้สึกว่าเราเสียภาษีไปตลอดชีวิตของเราเนี่ยแบบมันคุ้ม
คุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มเหลือจะคุ้มคุ้มเหลือจะคุ้มฉันว่ามีนาคมนี้ไม่กล้าออกจากคุกว่ะ
<laughs> ออกมาจะมองหน้าใครเขาได้
คือช่องอื่นเขาไม่กล้าพูดนะเราเท่านั้นกล้าพูดเพราะเรารู้ดีว่าต้นสายปลายเหตุมันมาจากไหน ต้นสายปลายเหตุมันมาจากไหน